สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับซีน้อยร้อยเกษตรวันนี้เรามา ปลูกต้นทุเรียนกันนะครับ ดินที่ได้ถมไปวันก่อนนะครับ นี่รอบแรกนะครับ ปลูกไปแล้วเกือบจะ1 อาทิตย์ครับผมชุดนี้ นี่ชุดที่2วันนี้มาเกือบ1 คันรถครับ ไม่ใช่คันรถกระบะนะครับ เป็นคันรถพ่วงครับเรือซาลิงครับ นี่นะครับชุดก่อนชุด แรกนะครับ แล้วก็นี่ชุดที่2กำลังจะปลูกนะครับผม นี่คือการเตรียมดินนะครับ ไอ้นี่สูตรของพี่ชายผมก็คือจะปลูกจะผสมกับขี้วัวนะครับ คลุกเคล้ากับดินเพื่อรองดินเพื่อรอง เขาเรียกยังไงนะ ก็คือจะปลูกอะครับผม เตรียมดิน แต่สูตรคนอื่นผมไม่รู้นะครับผมแล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับไอ้ตัวนี้ครับผม นี่นะครับ แล้วก็นี่หญ้าก็คือหญ้าที่ว่า ตัดไว้ที่สวนนะครับ ก็คือหญ้านี้ เอาขึ้นจากบ่อปลา มันจะมีบ่อปลาอยู่ใกล้ๆครับ อันนี้เราเอาขึ้นมาสักพักสักเดือนหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม นี่นะครับ ยิ้มหน่อยครับผมยิ้มหน่อยโอเคนี่คือเจ้าของสวนนะครับ นี่คือพี่ชายคนโตผมกับพี่สะใภ้นะครับผม นู่นพี่สะใภ้ปลา ไปแล้ว3 ต้นครับผม คือพี่ชายจะปลูกเป็นต้นทุเรียนนะครับเป็นทุเรียนหมอนทองทั้งหมด อ๋อมีอยู่2 ต้นครับ มีต้นนี้นะครับต้นที่ว่าตัดยอดออกนะครับอันนี้เป็นมูซันคิงนะครับ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งก็คือเป็น ก้านยาวครับผม ต้นนี้นะครับเป็นก้านยาวครับผม อันนี้ชุดแรกนะครับ ชุดแรกบางผมปลูกเป็นใช้เวลาก็ประมาณ1 ปีครับ เป็นดินถมเหมือนกันครับ ลองผิดลองถูกมาสักพักใหญ่ๆเลยครับ เปลี่ยนกันไม่รู้กี่ต้นครับ กว่าจะรู้ว่าปลูกยังไงเชิงเป็นยังไง ตอนนี้สวยแล้วครับผม นี่นะครับผม ต้นนี้ลงไปประมาณ4 เดือนครับต้นนี้ครับผม มาดูต้นที่ว่าลงแบบแรกๆเลยนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นชุดแรกของการลงเลยครับผม เป็นชุดแรกของการปลูกครับ ตอนนี้สูงก็ประมาณ2 เมตรครับ ก็คือว่าต้นนี้ ปลูกรอบแรก ในการปลูก ส่วนที่เหลือ มันโตไม่ขึ้นครับ เพราะว่านี่ ตัวปัญหาก็คือต้นยาง จะมีรากของมันนะครับ ใช้เข้ามาครับผม นี่นะครับผม มาดูการปลูกทุเรียนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะติดตามให้เรื่อยๆนะครับว่า ใช้เวลาในการทำกี่เดือนใช้ ได้ผลยังไงอะไรยังไง นี่นะครับผม สวยมากครับต้นทุเรียนที่บางผมซื้อมาครับผม นี่ครับผม แล้วก็นี่คือข้อไก่นะครับนี่คือหมามีครับผม <laughs> เดี๋ยวก่อนที่จะปลูกเรามาปล่อยลูกไก่กันก่อน ลูกไก่ เด็กๆนะครับ ให้เขาได้วิ่งเล่นก่อนตอน ตอนนี้ปล่อยลูกไก่ออกมาหาอะไรกินก่อนนะครับนู่นไปแล้วครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับซีน้อยร้อยเกษตร อันนี้เป็น EP 2ในการปลูกทุเรียนนะครับ
ได้ครับ ถ้ามันดึกถ้ามันโตแม่ แต่ห้าดินไม่พอ งานกาดมัน
นี่ขั้นตอนการคลุมดินครับ เดี๋ยว EP นี้เรา ติดตามจนจบนะครับ
ครึ่งชั่วโมงนี่ก็รมหมด
ได้ไหม
เพราะว่าถ้าครึ่งชั่วโมงเขาลมดีแล้วเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> มึงเริ่มเป็นลม <laughs> ดูหน้าคนขุดครับผม <laughs> ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ สู้ๆ นางเจ้า
ตัวไส้นี่ว่าย้ายดินมันแน่นนึงตรงนี้ มันบ่ได้ ขยายตัวได้นี่ ว่าดินนี้มันยิงรดน้ำมันยิงแน่น เพื่อวันรอ